คนเขาก็ไม่สนใจที่อื่นที่มีดีกว่าเขาก็จะไปที่อื่นใช่ไหมฮะฝรั่งไม่มีอะไรมากก็ดูอย่างแรกก็ดู growth ของประเทศไทยเป็นยังไงก่อนพื้นฐานใช่ไหมฮะง่ายที่สุดใครๆก็พูดถึงเรื่อง GDP ใช่ไหมฮะGDP เป็นยังไงดูแล้วประมาณการมันไม่ดีเนี่ยครับปีที่แล้วมาก็เหมือนปีนี้ประมาณการอีกก็ไม่ดีประมาณออกมาปีนี้ 3% กว่าจริงๆพอมาดูย้อนหลังตายเป็นกลายเป็น 2% กว่าชนะแค่พม่าใช่ไหมครับ เอเชียนทั้งหมดเราก็แพ้เขาอะไรอย่างเงี้ย EPS นะฮะย้อนหลัง 10 ปีมันเนี่ยมัน drop ลงมาเรื่อยๆนะครับการทำกำไร มันถดถอยลงมาเรื่อยๆครับ
พี่มองไงว่าเรื่องของ volume เข้ามาซื้อขายนะของกลุ่มต่างชาติในประเทศไทยเนี่ย เป็นกลุ่มไหนฮะเป็นกลุ่มไหนที่เข้ามาซื้อเป็นนักลงทุนรายบุคคลเป็น hedge fund หรือเป็น บริษัท management
หมายถึงต่างชาตินี่แหละครับก็ส่วนมากแล้ว
ในกลุ่มต่างชาตินะที่มาซื้อขายในตลาดหุ้นไทย
มันขึ้นอยู่แต่ยุคสมัยไหน
อืม
เมื่อก่อน ก็ มีตั้งแต่กองทุนรวมที่ อยู่ใน ถิ่นแถบนี้แหละครับ Southeast Asia แล้วก็เป็นบริษัทลูกของบริษัทแม่ในสหรัฐในอังกฤษในยุโรปก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่ใน ใกล้ๆแถวๆนี้แหละครับฮ่องกงสิงคโปร์นี่แหละครับเป็นผู้จัดการกองทุนก็ซื้อขายกันแถวนี้แหละครับ อันที่ส่วนที่สองนักลงทุนต่างชาติสมัยก่อนผมคิดว่าคงจะเป็นเจ้าของบริษัทก็มีบ้างนะครับ ครับ
ครับก็จะเป็นกองทุนที่ตั้งอยู่
แล้วก็ เดี๋ยวนี้คิด ครับตอนนี้คิดว่าคงเป็นนักลงทุนสถาบันนะครับ ที่เยอะแต่มากที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นระบบ
อ๋อครับ
AI นะครับสถาบันที่สามารถใช้ AI เขาเรียกว่า High Frequency Trading นะครับ ถ้า High Frequency Trading เนี่ยเขาจะ จ่ายค่าคอมเป็น bulk rate ครับเป็นแบบจ่ายเป็นก้อนไปเลยแล้วเขาก็หมุนด้วยเครื่องเขาต่อวันเนี่ย ก็แล้วแต่นโยบายครับเขาหมุนว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาขอกำไรวันละครึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็ปิดเครื่องกลับไปไม่เอาของกลับบ้าน
โอ้ฮะ
คุณลองคิดว่าถ้าคุณไปหุ้น วันละครึ่งเปอร์เซ็นต์ พอไหมฮะ
เดี๋ยวนะ พี่
ฟังดูแล้วเนาะ
หมายความว่า ฟังดูแล้วแบบเมื่อก่อน mindset พวกเราเนี่ยคือต่างชาติซื้อถือยาวนะฮะตอนนี้แต่ตอนนี้คือพอมี
ครับ
AI ปั๊บเนี่ยต่างชาติก็วันละครึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เอาแล้ว
เขาอันนั้นเป็นเรื่องต่างชาติที่ถือแล้ว buy and hold ถือแล้วถือไว้ก็เป็นอีกกลุ่ม
แต่
ตอนนี้ที่เข้ามาใน
ไอ้ครึ่งเปอร์เซ็นต์ของพี่
ฮะ เขาถือกันว่า
อ่ะ
เขาขอค่าครึ่งเปอร์เซ็นต์ผมบอกครึ่งเปอร์เซ็นต์เขาบอกเขามา5วันเนี่ยครึ่งเปอร์เซ็นต์คุณก็คูณ5 5คูณ5ไปก็ 2.5% ต่ออาทิตย์
ครับ
คุณอ่านแล้ว
อ่า
สมมติเขาทำงาน40อาทิตย์คุณก็คูณไปสิแล้วถ้าเขาปิด position ที่ครึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณก็เอาครึ่งเปอร์เซ็นต์คูณไป100วันคุณได้เท่าไหร่ล่ะ
โอเค อืมเยอะเยอะ ซึ่งนักลงทุนไทย
ใช่ไหม
นักลงทุนไทยอาจจะไม่ต้องตกใจเพราะว่าการที่มี AI เข้ามาลงทุนให้กับกองทุนต่างชาติเนี่ย เขาจะเลือกลงทุนในสินทรัพย์ทั้งโลกใช่ไหมฮะหมายความว่าอาจจะเป็นหุ้นเจ็ดนางฟ้าอาจจะเป็น
เขาก็มีเครื่อง แต่เขาก็มีเครื่องแล้วแต่วิคนที่เขาจะผูกสูตร เรื่องเขาเราใช้ภาษาคอมพิวเตอร์เขาเรียกอัลกอริทึมใช่ไหมฮะ อัลกอริทึมเนี่ยแล้วแต่เขาจะผูกความสัมพันธ์
อืม
correlation เนี่ยมันเป็น factor เป็นล้าน factor ของที่เขาอยู่ใน universe ของเขาซึ่งแต่ละคนก็มี universe ที่เราไม่เข้าใจเขาหรอกว่าเขาทำอะไรของเขา
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ โรงเรียนใครโรงเรียน
ครับ
house ไหน house นั้นเขาคิดของเขาเองไม่เหมือนกันนะครับอันไม่มีมันไม่มีเหมือนกันหรอฮะแล้วแต่เขาสร้างความสัมพันธ์ของ
ครับ
ตัวอัลกอริทึมที่เขาจะคำนวณของความสัมพันธ์ correlation หรืออะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของ option อีกเป็นเรื่องของ มันสลับซับซ้อนเป็นพันๆเรื่องนะครับข้างในมันจะมีเรื่องของเขาจะ long short หรือจะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไป short ตรงนี้แล้วมา short ที่นี่หรือว่าจะมา long ที่นี่แล้วขายอะไรเขาหมุนอะไรของเขาเนี่ยอันนี้เราไม่มีทางทราบได้ว่าไอ้ตัว AI เขา run ยังไงนะครับแต่ละ house ก็เป็นคนละแบบนะครับ
ก็เป็นความลับด้วย
ก็แล้ว
อืม
ออกเป็นความลับอยู่แล้วเรื่องอัลกอริทึมเขาเป็น เรื่องที่เราไม่มีวันรู้ว่าเขาคิดอะไรหรือ source code เขาคืออะไรเพียงแต่เขาบอกได้แค่ว่า underline เขาคืออะไรที่เขาลงทุน ชนิดไหนเท่านั้นเองแต่เขาไม่ได้บอกสูตรอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยคุณจะเห็นเครื่องมันวิ่ง
อืม ครับ
AI นี่มันวิ่งเร็วกว่าพวกมนุษย์ธรรมดาเนี่ยเขาเรียกว่า เขาเอาเครื่องมาตั้งในเมืองไทยนะ locate ไว้ในโบรกเกอร์เนี่ยมี locate เครื่องมาเครื่องมันคำนวณเร็วมากครับมันวิ่งต่อท่อเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์เลยนะฮะ ท่อเพราะเครื่องนั้นมัน execute อย่างนั้นมันยิงเร็วเนี่ยเร็วขนาดที่ มนุษย์เนี่ยคุณคีย์ยังไม่ทันมันไม่มีทางมันเร็วกว่าเยอะมากครับเพราะฉะนั้นมันจะ track ย้อนหลังมาว่า หุ้นพวกนี้ อาทิตย์ที่แล้วเทรดไปกี่ volume เท่าไหร่ราคามันขึ้นไหวเท่าไหร่เดือนนี้เท่าไหร่มันจะ ประมาณการ AI มันจะอ่านว่า earning quarter นี่ positive หรือ negative volume ที่ผ่านไปซื้อขายมาย้อนหลังอะไรมันเยอะแยะไปหมดแล้วมันก็จะเทรดเคาะได้เร็วกว่าเราเคาะขึ้นไปบางทีมันเคาะไป4ช่อง5ช่องขึ้นไปแล้วมันขายให้เรามัน ปิด position ไปอีกแล้วไปเปลี่ยนตัวเล่นก็แล้วแต่มันนะครับมันแล้วแต่เครื่องมันจะเพราะเดี๋ยวนี้มันเป็น machine learning มันเรียนรู้ด้วยตัวมันเองอย่างที่เราบอกว่าระบบ AI มันรู้ขนาดไหนมันรู้ไปถึงเดี๋ยวนี้เห็นไหมคุณใช้ Chat GPT มันเป็น learning ของมันมันไม่ใช่ภาษาเครื่องมันใช้ภาษามนุษย์แล้วนะ ที่เป็นเรียกว่า
อืม ครับ
LLG ใช่ไหมครับนี่มันก็เป็นเรื่อง
ครับ ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยผมว่าหลายคนก็โอเคแหละนะฮะ
ครับ
get แล้วว่าจริงๆเนี่ยต่างชาติก็มีแบ่งส่วนหนึ่งให้ AI มาลงทุนนะแล้วก็มอง
ครับ
กำไรเล็กๆในแต่ละวันแต่พอรวมปั๊บเนี่ยนะในเดือนหนึ่งนี่มูลค่ามันก็เยอะอยู่นะครับแต่ในกลุ่มที่เป็น
ครับ
กลุ่มลงทุนยาวพี่เอ็ดดี้ซึ่งตอนนี้มันมีประเด็นนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ โอเคแหละนะฮะหุ้นลงมาอย่างเร็วนะก็คือ หลุด 1,200 จุดนะฮะซึ่งอย่างที่เราคุยมาหลายวันเราก็รู้ดีว่า
ครับ
1,200 จุดเนี่ยเป็น question แล้วว่าต่างชาติจะหยุดขายหรือยังนะครับซึ่ง fund flow นะเราเรียกว่า fund flow เนี่ย มันกลายเป็นปัจจัยสำคัญมากๆของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับ
ครับ
ซึ่ง fund flow ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นก้อนที่แยกออกจาก AI ใช่ไหมฮะ AI คือก้อนที่อาจจะเป็น policy ที่เอาส่วนหนึ่งนะเข้ามา
AI เขาก็
เพิ่ม
หมุนขายของเขาทุกวันอย่างนั้นนะครับที่เข้ามามี volume ต่างชาติเข้ามาหมุนซื้อขายเขาก็คงหมุนอยู่ในนั้นของเขาเองประจำวันของเขานะที่เรียกว่า high frequency trading ในระบบ AI ของเขานะฮะว่า
ครับ
ไอ้เรื่อง fund flow ที่คุณบอกว่ามาถือ long term เนี่ย ประเด็นแรกที่ จะชี้แจงก็คือว่า ฝรั่งไม่มีอะไรมากก็ดูอย่างแรกก็ดู growth ของประเทศไทยเป็นยังไงก่อนพื้นฐานใช่ไหมฮะคุณว่าไอ้ GDP คุณพูดง่ายที่สุดใครๆก็พูดถึงเรื่อง GDP ใช่ไหมฮะGDP เป็นไงดูแล้วประมาณการมันไม่ดีเนี่ยครับปีที่แล้วมาก็เหมือนปีนี้ประมาณการอีกก็ไม่ดีประมาณออกมาปีนี้ 3% กว่าจริงๆพอมาดูย้อนหลังตายเป็นกลายเป็น 2% กว่าชนะแค่พม่าใช่ไหมครับปีนี้ ก็ชนะพม่าอีกแต่ ไอเอเชียนทั้งหมดเราก็แพ้เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย ถือว่าเราแย่กว่า ประเทศอื่นนะฮะอันนี้เป็นอย่างที่เขามองข้อที่2เนี่ย EPS นะฮะย้อนหลัง10ปีมันเนี่ยมัน drop ลงมาเรื่อยๆนะครับ EPS ของประเทศไทยเนี่ย earning per share เนี่ยเพราะว่าการทำกำไรมันถอยลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะทำส่งผลกระทบต่อ ROE ใช่ไหมฮะ Return on Equity ใช่ไหมฮะตัว equity base เนี่ย return ของมัน percentage ที่ต่ำลงคนเขาก็ไม่สนใจที่อื่นที่มีดีกว่าเขาก็จะไปที่อื่นใช่ไหมฮะอะไรเช่นคุณจะว่าพูดถึงเวียดนามดีกว่าหรือประเทศอะไรที่ มาเลก็อาจจะดีกว่าหรือไปไหนไปไหนผมก็ว่ากันในส่วนของ Southeast Asia เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตรงประกอบหลักๆก็คือจาก ถ้าพูดว่า Fund Flow ก็เกี่ยวกับการมองมูลค่าหุ้นเนี่ยแหละครับว่า EPS drop ลง earning growth ไม่มี ข้อที่2ที่ผมบอกแล้วว่ามัน ตัวถมไปหมดนะครับ
GDP
ครับ นะฮะแล้วก็อันที่สำคัญก็คือสัดส่วนตลาด Market Cap ประเทศไทยเนี่ยถ้าในมุมมองของ ที่เขามองนะครับผมไม่ได้พูดถึงอะไรเนี่ยตามตัวเลขมันเป็น sector เนี่ยมันแย่อยู่ที่ว่า เซ็ตของไทยเนี่ยอยู่ดีๆมีบริษัทแปลกๆอันนึง Delta อย่างเงี้ย เป็น Market Cap ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วก็เปลี่ยนผลักดันดัชนีได้โดยที่เราก็ไม่ได้เป็นบริษัทอะไรที่อะไรก็เป็นบริษัทของไต้หวันนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะฮะ ข้อที่2 Market Cap เนี่ยคุณไปดูนะฮะ 30% นี่มาจาก sector petrochemical หรือ sector ที่เป็น ปิโตรทั้งหมดนะครับ ใช่ไหมฮะมันก็ไม่มีอะไรซึ่ง sector พวกนี้ในโลกเนี่ยมัน เป็นคุณดูนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเล่นหุ้น shale oil Standard Oil พวกนี้มันกลายเป็นหุ้นที่ Market Cap มันเล็กกว่าพวก เจ็ดนางฟ้าไปเท่าไหร่ถึงแบบบริษัทใหญ่แค่ไหนฮะ
เทคโนโลยี อืม
และมันก็เป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็อีก 10% ก็เป็น sector แบงก์อีกแล้วนี่ล่อไป 40% แล้วนะครับสอง sector นี้เราไม่พูดถึง Energy มาบวกอีกแล้ว นะฮะมันก็กินมาส่วนนี้แทนที่จะเป็นส่วนที่ น่าสนใจมากกว่านี้ใน sector ที่เป็น เทคโนโลยีใหม่หรือเป็น new industry หรือว่าไม่ว่าแม้กระทั่งการ consumption นะครับสำหรับ consumer sector มันควรจะใหญ่กว่านี้ถ้าคุณไปดู market cap จาก top 20 company เนี่ยคุณไปดู ไม่มีไม่กี่บริษัทที่จะเกี่ยวกับ consumer ก็มี CPO นะครับ มี CPF มีอะไรพวกนี้เราก็แล้วแต่ที่มันเป็น relate ที่เป็น consumption ก็ลองไปไล่ดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยกลับมาย้อนว่า ส่วนที่เราไม่มีความน่าสนใจตรง ในส่วนของตลาดในส่วนของที่กำไรที่จะโตในอุตสาหกรรมที่จะโต sector ที่จะโตมันก็เหมือนกับว่าไม่มีเสน่ห์ที่จะไปเรียกร้องเข้ามาและสุดท้ายอันนึงที่เขาบ่นกันก็คือ เรื่องที่มันเกิดขึ้นมา scandal ต่างๆนะฮะอันนี้ผมทุกคนคงทราบอาจจะทราบมากกว่าผมด้วยนะครับว่าบริษัทเหล่านั้น โอ้โหมีการแต่งบัญชีแล้วก็ทำนู้นนี่ตั้งเกิดขึ้นตั้งหลายเคสแล้วก็ เรื่องนี้มันก็ยังคาราคาซังอยู่อะไรอย่างนี้นะครับมัน ก็เลยมีอันนี้ก็เป็นข้อที่ทำให้เกิดความ ไม่มั่นใจบ้างอะไรอย่างนี้นี่ครับก็เป็นเหตุผล